ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาทำรุ่นนะครับ ที่ว่าแปลงนะครับ ฝนตกทุกวันเลยครับ ก็รอจังหวะว่า คืนไหนที่มันตกไม่เยอะแล้วเราก็ลงเอานะครับ จะให้ สวยเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ นะ เดี๋ยวให้ดูที่ ยังไม่ คือหญ้าเนี่ยมีนะครับเนี่ยหญ้าเนี่ย ในไร่เนี่ยมีนะเห็นไหม ถ้าเราทำรุ่นแล้วเนี่ย นะมันก็จะเหลือแต่ต้นข้าวโพดนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะมันสวยเลยนะ จะกบสวยเหลือแต่ต้นข้าวโพดครับ จะกบหญ้าหมดเลยหญ้าก็จะตายหมดเลยนะครับ แต่ว่าแบบเนี้ยมัน สุดวิสัยนะครับ มันไม่สวยหรอก อันนี้ผมก็ขับมาแล้วคนงานก็เปลี่ยนเมื่อกี้นะครับขับมาจนตรงนู้นน่ะ ก็เละๆแบบนี้ทำได้ครับมันเป็นนั่งขับ ถ้าเป็น รถเดินตามเนี่ยหมดสิทธิ์นะครับ ฟรีแน่นอนแล้วก็เหนื่อยนะครับ ตรงไหนลึกเกินก็ ต้องยกหางนะครับ คาดว่าน่าจะหมดแรงก่อนนะ แต่ถ้าท่านผู้ชมทำน้อยเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะอันนี้10กว่าไร่อะนะครับ10กว่าไร่ ถ้าจำเป็นก็ต้องใช้นะครับไม่มีอุปกรณ์อะ ก็คือ อันนี้มันขับ4นะครับ แล้วก็หางเนี่ยเราสามารถ control ได้นะขึ้นลงขึ้นลงถูกไหมตึกลึกตื้นน่ะ นอกจากจะปรับแขนกลางแล้วเนี่ยลึกตื้นจะเอาขนาดไหนนะครับ อยู่ที่แขนหรืออยู่ที่มือเรานะครับแล้วก็ เวลามันเป็น4ล้อมันเป็นแขนบังคับนะครับ3อันน่ะมันไม่เหมือนรถเดินตามนะครับที่มันมีสลักเดียวอ่ะ มันจะโยกเยกได้นะครับซ้ายขวาซ้ายขวาอันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้มันจะ fix ไปเลย นะ มันจะ fix ไปเลยนะครับ มันจะบังคับเข้าเลยนะแล้วก็มันจะ ร่องเนี่ย จะเสมอกันนะครับตั้งไว้ลึกเท่าไหร่ก็ลึกเท่านั้นนะครับถ้าความชื้นของดินเนี่ยของพื้นที่เนี่ยมันเท่ากันนะ ถ้าเป็นแอ่งเราก็ยกนิดนึงใช่ไหม ถ้ามันเป็นเนินเราก็กดนะครับแล้วก็ปล่อยสุดเลยอันนี้ไม่สุดนะครับ ประมาณได้ครึ่งนึงนะแล้วก็ปรับตรงแขนกลางสุดนะครับสุดแล้ว นะเวลาเจอลมเจออะไรก็ไม่ต้องเร่งครับเบาๆเร่งเบาๆไม่ต้องรีบนะค่อยๆดูพิจารณาว่ามันดีไหมมันปรับมันดีอะไรยังไงนะครับ พิจารณาเอา มันไม่ติดหรอกครับ ตรงไหนลมตรงไหนเละไม่ติดนะครับ4ล้อเนี่ย มันเบาครับรถมันเบา ถ้ามันยุบจริงๆเนี่ยมันยากครับ ละ ไม่ค่อยเจอครับ ส่วนมากไล่นะไม่ค่อยยุบครับ แล้วก็มาดูนะครับว่า มันเป็นแบบไหน เมื่อก่อนผมก็ใช้รถเดินตามนี่แหละเราไม่มีอุปกรณ์เราก็ต้องเดินตามเอานะครับ อันนี้ปรับสุดแล้วนะเกือบสุดเลยนะครับแขนกลาง ขึ้นเกือบสุดนะ มันไม่ไหวนะครับ ฝนเริ่มตกแล้ว แล้วก็ทำจนกว่าฝนจะตกอะนะครับคืนนี้ ทำคืนนี้กว่าจะ ไม่เสร็จหรอกครับแต่ว่าพอมันได้ทำแล้วเนี่ยมันสบายใจนะครับ เบาๆ ก็ เหตุผลนะครับหลักๆเอามาดูก่อนมาดูหางนะครับ ปรับ control ได้นะครับ จะเอาลึกเอาตื้นนะอยู่ที่ฝีมือนะครับ หัวงานก็จะเละๆหน่อย ประมาณนั้นนะครับ ก็ ไป ดูเอานะ control เอานะครับ ยังต้องฝึกอีกนะครับ คนขับ เราจะเก่งอยู่คนเดียวไม่ได้นะ ค่อยๆไปนะครับ เราจะเป็นเราจะเก่งอยู่คนเดียวไม่ได้นะครับต้องให้คนอื่นเก่งบ้างไม่งั้นเนี่ยเราตายเลย ทิ้งไม่ได้นะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้นะไหม มันตั้งลึกไม่ได้มันกบลึกกว่านี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าดินเนี่ยมันแน่นไม่ใช่ดินไม่ใช่แน่นดินมันเหนียวมันชื้นเยอะนะครับมันเป็นก้อนเห็นไหมเนี่ย ถ้าตั้งลึกตั้งเยอะเกินเนี่ยเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาแค่นี้แหละนะมันก็พอได้อยู่ ปกติถ้าดินสวยๆร่วนๆสวยๆเลยนะครับอันนี้ดินสวยนะดินร่วนทรายนะครับ แต่ว่ามันเละนะครับแต่เราก็ต้องทำไม่งั้นมันทำไม่ได้นะครับ เหตุผลที่ทำไมมันทำไม่ได้นะหญ้านะครับ แล้วก็เวลาฝนทิ้งให้น้ำไม่ได้นะครับเนี่ยจะให้น้ำยังไงอะ ถูกไหมไม่ได้ใช้น้ำหยดอะใช้น้ำราด ก็ต้องทำนะครับ หญ้านะครับแล้วก็ นะ เรื่องให้น้ำนะครับ มันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ เหตุผลที่ผมทำรุ่นเนี่ย ที่บอกไปแล้วอะไรอ่ะให้น้ำถูกไหมนะครับเป็นร่องให้น้ำ แล้วก็ หญ้านะครับหญ้าที่มันขึ้นอยู่กลางร่องเนี่ยมันจะโดนกบหมดเลยนะครับมันจะโดนแทกโดนกบหมดเลยนะ แล้วก็เรื่องล้มนะครับรากนะ ข้าวโพดเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยได้ ดินขึ้นมาตรงป้องข้างบนนะครับ เดี๋ยวรากชั้นที่3ชั้นที่4เขาก็จะออกนะแล้วเหตุผลในการพรวนดินอีกข้อนึงนะครับก็คือให้ดินเนี่ยนะ ให้ดินนะครับ ได้มีอากาศหรือร่วนซุยนะครับเหมือนพรวนดินอะ พรวนอะนะครับคำว่าพรวนน่ะก็คือ ทำแบบเนี้ยนะครับ การพรวนทำรุ่น ทำหญ้าเนี่ยเหมือนกันนะครับ ให้มัน พรวนนะครับให้มันรากเนี่ยเขาออกมาหากินนะครับ ถ้าแน่นเนี่ยรากเขาออกไม่เร็วนะครับ นึกถึงสภาพว่าดินมันแน่นนะครับ เวลาเรา หยอดเสร็จแล้วอะไรแล้วเนี่ยรถเหยียบบ้างอะไรบ้างนะครับมันก็แน่นนะ เสร็จปุ๊บก็ ฝนตกบ้างก็มับนะครับเนี่ยเราก็พรวนเข้าไป ดินมันก็จะหลวมจะร่วนซุยแล้วรากเขาก็จะออกมาได้ดีนะครับพอรากออกได้ดีจะเกิดอะไรขึ้นต้นอวบครับ ต้นอวบโตเร็วนะครับ คือ รากเนี่ยยังมาไม่ถึงนะครับถ้า70นะ ถ้าร่อง60เนี่ยรากถึงนะครับ ผมต้องบอกว่า พิจารณานะครับเมื่อก่อนผมทำ50ขึ้นมาแล้วก็60พอ60ไม่ work ก็70ครับ คือเวลาแทกเนี่ยเวลา60อะลองพิจารณานะครับผม แทกโดนรากขาวนะครับเนี่ยรากประมาณเนี้ยแทกโดนรากขาวหมดเลยแล้วมีโอกาสนะครับรากที่จะฉีกขาดแล้วเชื้อราเชื้อ อะไรก็จะเข้าไปรุมเร้านะครับทำให้ข้าวโพดเนี่ยมันอ่อนแอมันเป็นโรคนะครับ นะมันก็เหมือนต้นไม้ หลายๆอย่างแหละนะครับ เหมือนต้นไม้ปกติแหละเวลาระบบรากโดนรบกวนเนี่ยนะยังไงก็มันไม่ตายหรอกครับแต่ว่ามันจะโดนเชื้อราโดนอะไรเข้านะครับเราก็ไม่อาจรู้นะครับพอโตขึ้นมาก็อ่อนแอล้มง่ายอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นผมก็เลือก ระยะร่องที่มัน70นะครับ เลือกร่อง70นะ เป็นน่าจะเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ เพราะว่าถ้า75 80เนี่ยมันกว้างเกินไปนะครับ มันจะกบไม่ถึงนะเวลาทำร่นมันจะกบดินไม่กบนะครับ ถ้ากบมันก็ต้องตั้งลึกนะมันจะอันนั้นเกินไปนะอันนี้ก็ได้สูตรแล้วนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะครับ เนี่ย ก็ใช้ได้ ก็ถือว่าทำข้าวโพดมาเนี่ยก็ รู้สึกว่า มันก็จะ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือผลผลิต อย่างน้อยก็ต้องตัน5ครับ จะให้ได้2ตัน3ตันมันเป็นไปไม่ได้เนี่ยท่านผู้ชมก็ดูเนี่ย เวลาก่อนจะทำรุ่นฝนก็กระหน่ำจนโอ้โห ตรงกลางตรงโน้นก็เละหมดเลยครับ เละหมดนะครับ เละไม่รู้จะเละยังไงอ่ะ มันแกนครับ เนี่ยจะประมาณนี้เห็นไหม หญ้าเยอะก็จะไม่มีเลยนะครับเนี่ยหญ้าที่เป็นแบบเนี้ยหญ้าเก่าหญ้าแก่หญ้าที่มันขึ้นมาใหม่เนี่ยเถาอะไรพวกเนี้ยเวลาเรากบมามันก็พอแล้วนะครับ เนี่ย เห็นไหมหญ้าเยอะเลยนะครับ เนี่ย ไปดูนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าถ่ายมันไม่มีหญ้ามันมีครับหญ้านี่ เหตุผลถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำรุ่นมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ หญ้าก็จะออกดอกนะครับ เอ๊ะ ยังไม่ทันอะไรเลยข้าวโพดยังไม่ทันอะไรเลยนะครับข้าวโพดได้กี่วันนะเนี่ย หยอดมาเดียวกับผมอ่ะกับแปลงที่3นะครับ20กว่าวัน22วัน23วันนะครับเห็นไหม หญ้าเก่ามันไม่ได้ตายนะที่เราไถทับไว้เนี่ย พอมันปั่นขึ้นมาบนผิวดินเนี่ยมันก็ไม่ตายนะครับเนี่ยเห็นไหม มีดอกอีกแล้วนะครับเนี่ยเยอะแยะเลย แล้วทำไมถึง ไม่ทำกันล่ะครับนะ ร่องคู่ก็ทำไม่ได้ได้แต่ว่ามันค่อมเอานะครับ มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ร่องกลางก็วางสายน้ำหยดใช่ไหมล่ะ ร่องข้างก็ค่อมเอาหรือไม่ก็ปรับนะครับ มันจะยากลำบากมากเกินไปนะครับท่านผู้ชมก็ลองได้ ถ้ามันแคบเกินอ่ะแล้วแคบเกินนะครับข้าวโพด หนอนไม่อยู่ครับใบมันบังกันนะ พอใบมันบังกันนะครับหนอนก็ไม่อยู่นะแย่งแสงกัน นะ พอข้าวโพดแย่งแสงกันปุ๊บต้นก็ไม่อวบนะครับสังเคราะห์แสงก็ไม่ได้เต็มที่ มันมีระยะของมันนะครับ ระยะปลูกระยะร่องนะครับเนี่ย มีระยะของมันนะครับ อันไหนได้สูตรเราก็ต้องพิจารณากันอีกทีว่าอันไหนมันจะได้สูตรกันแน่ นะ70นะครับ ระยะต้นประมาณเนี้ย ดูซิมันจะถึง2ไหมมันถึงครับ มาดูซิมันจะถึง3ไหม เดี๋ยวมีโอกาสจะถ่ายให้ดูนะครับ อันไหนที่แปลงไหนที่มันเต็มที่อ่ะเต็มที่จริงๆอ่ะ แม็กของผมอ่ะมันกี่ตันกันแน่นะครับ อ่ะ ถ้าฝนมาที่สวยเต็มใจเต็มใจเลยนะครับ รับรองมันทะลุแน่นอนทะลุ2แน่นอน อันนี้ก็พอใช้ได้นะแปลงเนี้ยอย่างน้อยก็ ทำไมทิ้งซะก่อนนะครับใส่ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ยาก็ไม่ได้ฉีดเนี่ยนอนลงแล้วเนี่ยนะครับเกินระยะเวลาแล้วเนี่ย คือ ก็ต้องอยู่ที่เราด้วยว่า ทำข้าวโพดมาสวยแล้วยาก็ไม่ฉีดปุ๋ยก็ไม่ใส่ปุ๋ยก็ใส่น้อยเกิน นะทำรุ่นก็ไม่ทำอย่างเงี้ยมันก็ ไม่ดีนะครับ ไม่ดีเนาะ อะไรก็ทำไม่ได้ใส่ใจมันก็ไม่ดีอ่ะถูกไหม แต่ว่าเราใส่ใจแล้วเราไม่รู้วิธีการอันนั้นก็อีกเรื่องนึงนะครับ เราไม่รู้จะทำอะไรมืดแปดด้านเนี่ยทำยังไงใส่ปุ๋ยอะไรใส่แต่ยูเรียสูงไปเรื่อยนะครับสูงผอมสูงไปเรื่อยนะครับต้นไม่อวบไม่อ้วน บางทีก็อ้วนนะครับแต่ว่าสูงมากๆนะ ทำยังไงให้ต้นมันอวบอ้วนแล้วก็ต้นมันต่ำนะครับ แล้วก็ฝักมันเนี่ยใหญ่นะครับกำแล้วไม่รอบ นี่คือ ถ้าท่านทำได้นะครับ แน่นอนว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็เวลาข้าวโพดมันมีปัญหาเนี่ย เรามองแป๊บเดียวเนี่ย เราสามารถบอกได้เลยว่ามันเป็นแบบไหน มันจะต้องทำยังไงนะครับ แก้ปัญหายังไง อันนั้นคือคุณจะเรียนจบแล้วนะครับ แต่การเกษตรมันไม่จบหรอกครับ มันก็จะมีไปเรื่อยๆนะ มันไม่มีเพดานเกษตรมันไม่มีเพดานรายได้นะครับ มันอยู่ที่เราว่าเราต้องการเท่าไหร่ ถ้าเรามีแนวคิดที่จะทำให้มันได้ถึง3ตันเนี่ยมันเป็นไปได้ แต่ว่าวิธีการก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับ การดูแลก็ต้องมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเราปลูกทิ้งๆขว้างๆนะครับ ให้น้ำก็ไม่ให้ปุ๋ยก็ใส่ช้านะครับ ยาก็ไม่ค่อยฉีด อย่างนั้นมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าทำอะไรก็แล้วแต่ใส่ใจรับรองได้ผลแน่นอนนะครับประมาณนั้นแล้วก็ศึกษานะครับ ศึกษาให้รู้ว่ามันจะต้องทำแบบไหน ถ้าทำแบบวิธีเดิมๆมันก็เวลาเราทำได้ไร่ละตัน มันก็ไร่ละตันเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกปีทุกปีมันไม่ใช่นะครับ มันสามารถไปได้ มันสามารถได้เกินมากกว่า2ตันครับ แต่ว่าเราจะทำยังไงใส่ปุ๋ยแบบไหน อยู่ที่เราเรียนรู้เข้ามาศึกษาครับ แล้วเดี๋ยวไปด้วยกันนะ มันจะเป็นแบบไหนนะครับ แต่ว่าผมทำได้ทะลุ2แน่นอน แต่ว่าอยู่ที่พยากรณ์อากาศนะครับ อยู่ที่ฝนแล้วล่ะ ว่าจะทำให้ถึงไหมไม่ถึงนะครับ เราก็มิอาจควบคุมได้นะครับ ถึงเราปรับที่สวยแล้วฝนตกชุกมากเกินไปตอนระยะก่อน15วันยังไงก็แกนนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีอีกว่าจะทำยังไงให้มันไม่แกนนะครับก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะถึงจุดหมายก็ยังไม่หยุดนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ